เอ้ยไอ้ดอกทำไมร่วงตรงนี้วะ
Watch out!
ใช่ป่ะเออใช่เรื่องเนี้ย แปลกๆนะเนี่ยย้อนมาหาเราหวานเจี๊ยบเลยเนี่ย
มาแล้วครับขนเสบียง
วงยิ่งแบบวง
ขอบคุณครับ
อ่ะไปร้อยสี่สิบ
วงยิ่งบ้าๆบอยๆเออ
ที่สามร้อยห้าสิบอ่ะเขาวนออกไปทางสามร้อยแล้วนะ
อาซอเอาเอาไปแปดสิบอ่ะ
I got supplies.
เยอะแล้ว
ยืดแล้วก็เอามาโอเค
I got supplies.
สวย
รอดูวงดิ อยากให้วงเด้งกลับมาจังเลย หวานเราเลยอ่ะ <laughs> หวานเจี๊ยบ
มันอ้อมมาฉลามป่ะวะพี่ แล้วไปขึ้นเรือที่นาเกลือป่ะ
ไม่แน่นะ แต่ไม่เห็นรถจอด
มีวิธีหนึ่งคือ